อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมของวันจันทร์นะครับทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็ กำลังเก็บฝักหลอกนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะนะครับผม นะครับ มันเป็นไหมที่สุกวันแรกๆนะครับทุกท่านไหมวันแรกเนี่ย รังก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับผมจะวันที่สองที่สามรังใหม่ถึงจะสวยนะครับผม ก็จะเสมอเนาะวันแรกๆเนี่ยบางทีนี่ ไอ มันก็มีตัวเล็กๆนะครับผมสุกแบบสุกเดือนก่อนนะครับบางทีก็ตัวใหญ่นะครับผม กำลังเก็บออกนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสาวนะครับผม เดี๋ยวกำลังพัฒนาพันธุ์นางอึ่งและนางอ่าง เดี๋ยวเราผสมอีกทีหนึ่งแล้วก็เลี้ยงอีกนะครับทุกท่านช่วงกลางๆเดือนเมษายนนะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยพันธุ์ให้นำกันไปเลี้ยงนะครับผม เรือลายจอมากนะครับ เต็มอยู่อ่างหลากอยู่ นะครับผม